Make some noise! ผมเธอทะลึ่ง baby สักพี่สะใภ้เธอทะลึ่ง baby สัมผัสยังไม่เจอเธอทะลึ่ง baby คนเดียวไม่ว่าคนละครึ่ง baby ดูนะใจเย็นๆไม่ได้บอกว่าไม่เป็นแต่บอกว่าเดี๋ยวก่อนมามันก็ยังสักพักแต่มีลุ้นอย่างแน่นอนเธอแป๊บเดียวจะกันผมบอกแป๊บเดียวแล้วยังมาบอกว่าชอบอยู่ชื่อพี่นั้นโด่งดังเพื่อนๆบอกให้ฟังต้องระวังคนเจ้าชู้ ผมได้ยินมาก็ถูกแล้วล่ะ วิ่งกลับไปจับแบกแล้วจะถูกแล้วล่ะแต่ห้ามกลับและจะไปอยู่แล้วล่ะดัสตาดีดาและแต่อยู่แล้วล่ะ ผมสโมกทุกคนมันแทงบอกตอนนี้ผมเมาจัดจนผมไม่มีแรงทอคืนนี้ผมอาจจะต้องไปลงทุนให้คุณเชื่อแต่ขอโทษคุณด้วยที่ผมในการแสดงต่อ
แต่ผมก็อยากรู้จักอะแต่ทักทายนะเธอที่มันน่าสลัดแต่มันอายเชื่อเธอน่ารักผมเลยกลัวจะไลน์เธอมาหาผมได้ที่บ้านและไม่จำเป็นต้องแชทไลน์เลย
เขาจับเขาทัชทะลึ่ง baby มาสัมผัสที่พี่ชายทะลึ่ง baby ที่พี่ชายทะลึ่ง baby มองคนเดียวไม่มองคนละครึ่ง baby ดูนะใจเย็นๆไม่ได้บอกว่าไม่เป็นแต่บอกว่าเดี๋ยวก่อนมาไม่ขยับสักพักแต่มีลุ้นอย่างแน่นอนเธอแป๊บเดียวจะกันกูฟังแป๊บเดียวแล้วยังมาบอกว่าชอบดูชื่อพี่โด่งดังเพื่อนๆบอกให้ฟังต้องคอยระวังคนเจ้าชู้
Damn that looking lady, how can I get with you? You are looking right, you know what I wanna do. เธอก็เตรียมสวยโอเคกูอาจจะพากลับเธอเปลี่ยนมาคนเดียวมันปวดพาเราหาเราแม่ตัวการนะแต่เธอนั้นเพื่อนความจัดกูยังต้องจับ
จับเลยนะจับเท่เธอยังเพื่อนสนิทที่บอกว่าต้อง touch me
อาจจะแดกเราเข้ามาสู่
สักเกแต่ว่าเธอยังโดนอยู่ดีว่าเรา baby
ผมจะเขาว่าเธอ
ทะลึ่ง baby
ตัดพี่สักพัก
ทะลึ่ง baby
สัมผัสที่ไม่เจอ
ทะลึ่ง baby
คนเดียวไม่วนเป็นคนละครึ่ง baby
ดูนะใจเย็นๆไม่ได้บอกว่าไม่เป็นแต่บอกว่าเดี๋ยวก่อนมาแล้วก็ยังสักพักแต่มีลุ้นอย่างแน่นอนเธอแป๊บเดียวจะกันมาแป๊บแป๊บเดียวแล้วยังมาบอกว่าชอบอยู่ชื่อพี่นั้นโด่งดังเพื่อนๆบอกให้ฟังต้องคอยระวังคนเจ้าชู้
ขึ้นพี่แบบบนโซนยังพวกกวนลิสันน้องถามว่าเมาไหมถ้าลองให้รู้ไหมไม่ต้องสนใครรู้นะเราจะรอแล้วเหมือนไฟแผดเผาละลายละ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 ลายตอนที่ใส่กระจายพี่ไม่อันตรายว่ากันไปได้ทำแบบนั้นทำไมจะเล่นหูเล่นตาจริงๆสักพักก้นดูกันได้ยังพี่อยากจะฟังนะ ก็จะขอลองพี่ไม่ใช่ฟังนะเดี๋ยวมันติดเดี๋ยวมันติดตัวแรกฟังเอาจับของฉันทะลึ่งไปแย่มันตัดพี่สักคนทะลึ่งไปแย่พัดกันไม่ใช่ทะลึ่งไปแย่คนเดียวไม่ไหวต้องคนละครึ่งแม่แม่เอาดูนะใจเย็นๆไม่ได้ตัดไม่เป็นแต่บอกว่า มาแล้วขยับสักพักแต่ละรักแต่ตัดไม่รู้ยังแน่นอนเธอแป๊บเดียวจะเก็บพวกฟังแป๊บเดียวแล้วยังมาบอกว่าชอบอยู่ชื่อพี่โรงนั้นเพื่อนๆจะบอกให้ฟังต้องคอยระวังคนเจ้าชู้ ไม่ต้องเลย
ว้า
เหมือนที่เมื่อวานที่พูดไปฮะ
ใจ ครับ
คือ PerthSanta นี่ครองคอนเซปต์ว่า Life is free
Life is free นะฮะ
ใช่เพราะทุกคนนั่งเราก็นั่งด้วย
ใช่
หยอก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 
ใช่อ่ะไปไป
สวัสดีเป็นทางการก่อนมา
ครับ
คุณหนูครับ
ครับ daddy
คุณหนูจ๋า
มาสวัสดีทุกคนก่อนเลยครับ นับไหมนับไหม
เราขึ้นไปล่างเท้าแล้วน้อง
โอเค
โอเคอ่ะ
โอเคได้
1 2 3อ่ะสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่บอลลูนของ PerthSanta นะ
ครับผม
นี่
ก็นี่เป็นบอลลูนที่ค่อนข้างมัน
ค่อนข้างมันมากับไฟ
<laughs> ใช่ครับผมอ่ะ อุ้ยวันนี้มันเนาะ
มันตอนแรกแต่ตื่นเต้นกว่าเดิมนะเมื่อวานแบบไม่ตื่นเต้นเท่านี้แบบวันนี้เป็นวันสุดท้ายไง
ครับผม
อยากจะทำให้ดีใครมาเมื่อวานบ้างครับ
สนุกไหมสนุกไหม
นี
นี่ก็ป๊าป๊ากับ
่
daddy ของโดมเขาเป็นอย่างนี้นะ มาพร้อมกับไฟเราบอกว่าเราจะมาเผา Impact Arena นะ
ครับผมใช่
จริงไหมจ๊ะ เออ อ่ะเรามาคุยเรื่องเพลงกันก่อน
ได้เลย
ที่เลือกเพลงมาเป็นยังไง
ก็ที่เลือกเพลงนี้มานะครับ
ครับ
ขอเล่าให้คนที่ไม่ได้มาเมื่อวานฟังแล้วกัน คือที่เลือกเพลงนี้มาเพราะว่า เราคุยกับพี่เพิร์ธว่าอยาก represent ความเป็นตัวพี่เพิร์ธกับตัวผม ออกมาในเพลงเดียวกันนะครับผม ก็คือพี่เพิร์ธชอบเล่นกีตาร์ใช่ไหม ผมชอบเต้น ขอบคุณครับพี่ ดูแลพี่ก็แบบประทับใจ ต้องคนนี้
เอาพูดเรื่องต่อคืออยากจะ represent ความเป็นตัวเองของเราสองคน
ใช่เรา
ครับ
ก็เลยคุยกันว่าเอ๊ะจะหาตรงกลางยังไงดี
ตรงกลางอย่างนี้
ก็เลยมาจบตรงแรปเพราะว่าเราชอบแรปทั้งคู่ใช่ไหม
ใช่ คือผมเคยชอบมานานมากเลย
อืม
แล้วก็เลยเอาแรปผสมกับกีตาร์ยังไงให้ออกมาแบบลงตัวมากที่สุด
นี่
แต่จริงๆนะตั้งแต่พี่ทำงานกับน้องมาสบายใจจริงๆ
สบายใจเลย โอ้โห
คือเขาพร้อมลุยกับผมทุกอย่างผมไม่รู้ว่าจะบอกรักเขายังไงแล้วจริงๆอันนี้จริงๆเลยนะแบบไม่ได้พูดเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือผมมาบอกพี่แล้วไงว่าแบบพี่จะทำอะไรอ่ะพี่ทำเลยเดี๋ยวผม support ทุกอย่างเอง
คนไม่มีคู่ไม่ได้อยู่ลำบากนะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวผมจะเล่าอะไรให้ฟัง เมื่อวาน คือเมื่อวานคุยกับน้องว่าแบบผมมีแฟนคลับ PerthSanta ใช่ไหมบอกว่า คุณหนูเขาไม่กล้าจูบแก้มผมแบบถ้าจูบเนี่ยเขาจะแจกเงิน ผมว่าคุณหนูเขาไม่กล้าหรอกนะ
ก็ เอาจริงๆมันก็ คนมันเยอะไงแล้วเราจะ โหเราจะ ถ้าอยากให้
แล้วตะกี้วิลเลียมเอสบอกว่าเราสอนเขาใช่ไหม
ครับ
ไอ้อะไรแบบนี้ผมไม่เคยสอน แบบนี้ไม่มี ไม่เคยสอน
เขาทำเพื่อตัวเขาเอง แล้วเพื่อเรา
ครับก็ ผมเลย
ครับก็ เอาเป็นว่า
อยากจะฝากผลงานกันหน่อยแล้วกันนะ
ได้ครับผมก็ LOL นี้นะครับก็
อ่า
เป็นจุดเริ่มต้นนะครับเป็นแรงบันดาลใจให้เราแล้วกันเนาะ จริงๆก็
ยังไงก็ผมขอฝากแฟนคอนของพวกเราทั้งคู่ด้วยนะครับผม ก็ใกล้ใกล้จะเกิดขึ้นแล้วนะครับ
ก็รับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามพวกเรามาเสมอนะครับ
ใช่ครับ
ติดตามทั้ง 22 คนเลย
ใช่ครับ
ครับ
ก็หลังจากนี้ก็ ฝากด้วยนะครับ
มันแน่นอนครับ
มันแน่นอนครับผม
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
ยังไงก็ฝากส่งเสียงให้กับโชว์ต่อไปนะฮะส่งเสียงเลย